นี่ไม่ต้องปั๊มไม่ต้องแบบมาทำโยคะไทเก๊กนี่ดูอ๋อเอามือไขว้หลังก็เล่นเซิร์ฟได้อะ รีวิวเซิร์ฟสเก็ตไฟฟ้า NOMOREWalk รุ่น minimore ราคาเพียง 6,990 บาท ดีใจมากเลยวันนี้ได้เจอพี่บู๋ตู๋แล้วครับ อะไรอะพี่
minimore เป็นเซิร์ฟสเก็ตไฟฟ้าตัวจิ๋วสปริงมันจะขึ้นเครื่องได้ด้วย
minimore
แล้วก็เป็นตัวเล็กๆพกพาสะดวกค่ะ
ไม่ต้องมีรีโมทเลยเหรอ
ไม่มีรีโมทเลยค่ะ ตัวนี้ก็คือเขาจะมีเซ็นเซอร์อยู่สองข้างนี้นะคะ โดนเท้าเราปุ๊บอะค่ะ เขาก็จะทำงานแล้วเขาคือให้เราไถส่งช่วยเขานิดนึง
ไปเลย
ไปเลยปุ๊บแล้วเราก็ขึ้นมา เขาจะปั๊มก็ไปไม่ปั๊มก็ไปค่ะ ตัวนี้
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอพี่มอเตอร์อยู่ด้านหลัง
ค่ะมันเลยค่ะ ใช่ค่ะมอเตอร์จะเป็นล้อหลังค่ะ
เป็นล้อหลัง โอเค ล้อหน้าก็เป็น bushing ทัก
เป็น bushing ใช่ค่ะ ตัว bushing เนี้ยเราผลิตเองในประเทศไทย
โอเค สนับสนุนคนไทยนะครับผมมันต้องระวังอะไรบ้างครับ
ค่ะ ขออย่างเดียวค่ะระวังน้ำเลยไม่ถูกกับน้ำแน่นอนค่ะไถผ่านน้ำนี่รีบเช็ดเลยนะคะ
มันไม่ถูกกับน้ำแน่นอนไฟฟ้า โอเค
แล้วก็
ครับ
อย่าเล่นจนแบตหมดเพื่อไม่ให้เขาแบตเสื่อมค่ะก็พยายามรักษา
อ๋อก็คือ
maintain เรื่อง
ดูแลเหมือนพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไป
ทั่วไป
นี่รอย สี่เหลี่ยมๆ2แผ่นเนี้ยมันคือเซ็นเซอร์อัตโนมัติเมื่อเวลาเราวางเท้าเข้าไป2เท้าแล้วก็ไถไปให้มันมีความเร็วมันจะส่งกำลังมอเตอร์ให้เล้าไปข้างหน้าโดยที่เราไม่ต้องมานั่งปั๊มทำท่าไทเก๊กลำนู่นลำนี่เราเก๊กถ่ายรูปหล่อๆได้เลยรุ่นนี้มีแต่ไฟหลังไม่มีไฟหน้าครับไฟหลังไฟหลัง ตัวนี้มันก็วิ่งกลับหลังได้นะ แต่ว่ามันจะช้ามากเลย เรามาดูภายนอกของเจ้าตัว minimore ตัวนี้ก่อนนะครับความยาวของ deck อยู่ที่ 19.5 นิ้วมีไฟท้ายด้วยนี่ขนาดล้อนะครับอยู่ที่ 71 คูณ 51 มิลลิเมตรความแข็ง 80A ช่วงล่างเป็นระบบ bushing หน้าหลังเป็น bushing ของทาง NOMOREWalk นะครับมอเตอร์อยู่ตรงนี้ล้อหลังซ้ายกำลังมอเตอร์ 350 วัตต์ top speed ของมันอยู่ที่ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้อยู่พื้นเหมาะกับการใช้เจ้า minimore มาก ความจุของเจ้าแบตตัวนี้เพียงแค่ 2,000 มิลลิแอมเท่านั้น ชาร์จ 1 ครั้งใช้เวลา 2 ชั่วโมง วิ่งได้ 10 กิโลเมตร เป็นรูชาร์จรูเดียวไม่มีสวิตช์เปิดปิดปึ๊บรอไม่เกิน 2 ชั่วโมง วิ่งได้ 10 กิโลเฟี้ยวๆเลย
We can cook up, we can stir up, let me hook up just you and me.
เนินไม่รอด ไม่รอดครับเพื่อนๆกำลังมันไม่พอเอาจริงๆนะผมว่ามันไม่ work กับท้องถนนจริงๆอ่ะเดินเถอะอะไรที่อยู่กับรถอยู่กับถนนอย่าไปเสี่ยงเลยครับกำลังมอเตอร์มันไม่มีอัตราเร่งแซงรถต่างๆได้เลยครับ รับน้ำหนักได้80กิโลกรัมแต่ว่าพี่บูตูอ่ะบอกว่าเพื่อนเขา130อ่ะก็เล่นได้นะอันนี้เพื่อนโอ๊ตนะครับ
ครับ
เล่นอะไรไม่เป็นเลยใช่ปะ
ไม่เป็นเลยครับ
เล่นเซิร์ฟสเก็ตอะไรก็ไม่เป็นหนักเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
สูง183ครับ หนัก 96
183 ดูโอ๊ตเล่นกันนะครับ
ครับ
ไป
เล่นได้เลยในครั้งแรกเลย
นี่เลี้ยวได้ด้วยเป็นไง
ใช่ ครั้งแรกก็เลี้ยวเลย
ง่ายจริงง่ายจริงอันนี้ไปเจิมสักแผลไปสักแผลเพื่อน นี่เป็นไง หยุดเองด้วยปลอดภัยขั้นสุด ด้วยหน้าตาอันแปลกประหลาดมันล่อเด็กมากเลยครับอายเด็กเลยเนี่ย เล่นเก่งกว่าผมอีกเข็นก่อนนิดนึงแล้วก็ปั๊ม
ใช่ ไม่เขียนก่อนใช่ไหมพี่แล้วมันจะไปนิดนึงใช่ไหม
ใช่เข็น ใช่มันไปนิดเดียว
แล้วก็ ได้เลยพี่ก็ปั๊ม แล้วพี่ก็ปั๊มแรงๆใช่ไหมพี่ปั๊มแรงๆใช่พี่
อ๋อปั๊มแรงๆแล้วเดี๋ยวมันจะเร็วเอง เดี๋ยวพี่ลองดูนะอ๋อ คือเราต้องปั๊มช่วยด้วยมันถึงจะมีความลื่นไหลในกำลังส่งแต่ผมก็เล่นไม่เร็วเท่าน้องเขานะครับ ยอมครับยอมเด็กแล้วก็ข้อดีของเจ้า minimore ตัวนี้นะครับมันสามารถใส่ในกระเป๋าใบนี้แล้วก็เดินทางได้เลย เจ้า minimore ตัวนี้การใช้งานทั่วไปอ่ะถือว่าค่อนข้างง่ายการเลี้ยวการซิกแซกหรือทำเป็นวงกลมเนี่ยง่ายมากการออกถนนใหญ่หรือว่าวิ่งบนฟุตบาทมันไม่มีกำลังพอที่จะแซงอุปสรรคต่างๆได้มันแค่ประคองตัวเราไปในพื้นที่เรียบเวลาเราเกิดอุบัติเหตุทีเนี่ยคนไปทางบอดไปทางและสามารถสร้างความเสียหายได้มากกว่าโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจระวังกันด้วยนะครับเล่นในพื้นที่ปิดนะ ไอ้เหี้ยห้องน้ำหญิง <laughs> ตายตัวละ เฮ้ยถ่ายอะไรเรามาสรุปเจ้าตัวนี้กันดีกว่าผมคิดว่ามันเหมาะกับ beginner ที่เพิ่งเริ่มเล่นหรือว่าคนที่รักการเดินทางเพราะว่ามันพกไปไหนมาไหนได้สะดวกอาจจะไม่เหมาะกับการเอาไป snap เอาไปลง ramp หรือว่าเอาไป downhill อ่ะเพื่อนๆรอแจกรถอยู่ใช่ไหมครับเอาไปเลยครับส่วนลด 3% ซื้อสินค้าใดก็ได้ทาง NOMOREWalk ทุกอย่างลด 3% เพียงบอกว่ามาจากเพจ Street Meet 3% ซื้อได้ทุกอย่างยกเว้นตัวพี่บูจูสุดท้ายนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมนะกดแค่รอบเดียวนะไม่ต้องกด2รอบนะขอบคุณนะครับสวัสดีครับ